กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบละเอียดกับรถใหม่ล่าสุดจากค่ายกระทิงดู Lamborghini Revuelto Phantom ปี สองพันยี่สิบหก ผลงานชิ้นเอกที่รวมเอาการออกแบบอันดุดัน พละกำลังมหาศาลและเทคโนโลยีไฮบริดล้ำอนาคตไว้ด้วยกัน Lamborghini ไม่เคยอายที่จะสร้างความหวือหวา แต่กับรุ่น Revuelto Phantom ครั้งนี้พวกเขาก้าวไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานขุมพลัง V สิบสอง เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัวและทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวที่อาจเรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของค่ายเลยทีเดียว ตั้งแต่แรกเห็นภายนอก Revuelto Phantom ก็ประกาศชัดว่านี่คือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อครองถนนและสนามแข่ง ตัวถังถูกออกแบบให้เฉียบคมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ฝากระโปรงหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงตัววายช่องดักอากาศขนาดใหญ่และด้านหน้าที่กดต่ำจนดูพร้อมพุ่งทะยานทุกกรอบจังหวะ ทุกเส้นสายถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมทิศทางลมตั้งแต่สปลิตเตอร์ด้านหน้าประตูที่บังคับลมเข้าสู่ช่องดักอากาศด้านหลัง ไปจนถึงเส้นหลังคาที่ลาดไปสู่ช่วงท้าย ตัวถังด้านหลังบึกบึนพร้อมครีบอากาศที่ให้ลุคคล้ายเครื่องบินรบพร้อมทะยานขึ้นฟ้า ส่วนท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันกับท่อไอเสียหกเหลี่ยม สปอยเลอร์แอโรไดนามิกแบบ active และ diffuser ขนาดใหญ่ที่ชวนให้นึกถึงรถแข่ง เล แมนทุกมุมมองคือการแสดงออกถึงพลังและความดุดันแบบ Lamborghini ของแท้ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นรถสปอร์ตผสมผสานกับความหรูหรา ภายในถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินอวกาศ คอนโซลกลางมีจอทัชสกรีนแนวตั้งขนาดใหญ่ที่ใช้งานง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้เต็มรูปแบบ แสดงทั้งข้อมูลสมรรถนะการนำทางไปจนถึงการทำงานของระบบไฮบริดวัสดุที่ใช้ก็อยู่ในระดับสูงสุด มีคาร์บอนไฟเบอร์หนังอัลกันตาร่าหนังแท้พรีเมียมและการเย็บตะเข็บอย่างประณีตเก้าอี้ถูกออกแบบให้โอบกระชับเหมาะกับการขับในสนาม แต่ยังคงความสบายเมื่อต้องเดินทางไกล เสริมด้วยระบบไฟภายในแบบ ambient ระบบเสียงคุณภาพสูงและการเชื่อมต่อไร้สายที่ทันสมัย ทั้งหมดทำให้ห้องโดยสารนี้เป็นทั้งสนามแข่งและเลานอหรูในเวลาเดียวกัน หัวใจสำคัญของ Revuelto Phantom อยู่ที่สมรรถนะเครื่องยนต์ V สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตรแบบดูดธรรมชาติทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวสร้างพละกำลังรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้ากลายเป็น Lamborghini รุ่นที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา เสียงคำรามจาก V สิบสอง ยังคงดุดันดังสะใจแต่เมื่อรวมกับแรงบิดทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การออกตัว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ สองจุดหนึ่ง วินาที และสามารถทะยานไปถึงความเร็วสูงสุดกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่แค่ความเร็วทางตรงเท่านั้นที่โดดเด่น แต่ระบบไฮบริดยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวด้วย torque vectoring ที่ทำให้การเข้าโค้งเฉียบคมและมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมเกียร์คลัตช์คู่ แปด สปีดใหม่ทำให้การส่งกำลังไหลลื่นและต่อเนื่องและถ้าต้องการความเงียบสงบ Revuelto Phantom ยังมีโหมด อี วี ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียวๆให้คุณแล่นอย่างนุ่มนวลในเมือง ก่อนจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ด้านการควบคุมการขับขี่ก็ไม่ธรรมดา ระบบช่วงล่างแบบปรับได้ Aerodynamic Active และพวงมาลัยล้อหลังช่วยให้การขับในสนามมั่นคงและเฉียบคม แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือ Lamborghini สามารถทำให้รถที่แรงระดับนี้ขับใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โหมดการขับที่ปรับได้ช่วยทำให้ช่วงล่างนุ่มขึ้น กำลังเครื่องถูกปรับให้นุ่มนวลขึ้น กลายเป็นรถที่ทั้งใช้ในเมืองได้และพร้อมลุยสนามแข่งในคันเดียว ในเรื่องราคาแน่นอนว่าระดับนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก Revuelto Phantom สองพันยี่สิบหก มีราคาเริ่มต้นราว หกแสนห้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาท แต่ด้วยออปชั่นการปรับแต่งเฉพาะบุคคล ทั้งสีพิเศษวัสดุภายในแบบสั่งทำและการปรับแต่งสมรรถนะราคาอาจพุ่งขึ้นไปเกิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์ได้ไม่ยาก รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา พลังและความเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญคือจะผลิตจำนวนจำกัดยิ่งทำให้มันกลายเป็นของสะสมล้ำค่าสำหรับนักสะสมตัวจริง Revuelto Phantom สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ Lamborghini อีกหนึ่งรุ่นแต่มันคือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าโดยไม่ทิ้งจิตวิญญาณ V สิบสอง อันเป็นตำนานมันยังคงความโหดดุดันและสวยสะกดสายตาขณะเดียวกันก็นำเสนอเทคโนโลยีล้ำอนาคตให้สัมผัสได้ในวันนี้สำหรับใครที่อยากได้การผสมผสานระหว่างพลังงานดั้งเดิมและความล้ำสมัย รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างในคันเดียว นี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ Lamborghini Revuelto Phantom รถที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่เป็นประสบการณ์และเป็นภาพสะท้อนอนาคตของซูเปอร์คาร์โดยยังคงรักษาตำนานแห่งกระทิงดุไว้อย่างครบถ้วน ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือก Phantom รุ่นนี้หรือหันไปหาคู่แข่งอย่าง Ferrari Hybrid หรือ McLaren ที่ใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าเช่นกัน คอมเมนต์บอกกันได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดเร้าใจในตอนต่อไป